สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมมือถือในราคาถูกอยู่นะฮะ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ จอห์นชาวไร่นะครับผม สะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดีและร้านนี้เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม สามก๊ก Tactics M Luna Origin Dragon Heir Silent God และเกมมือถืออื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจจะเติมเกมลิงก์ร้านจอห์นชาวไร่อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถที่จะติดต่อไปที่ร้านได้เลยนะ คิดจะเติมเกมมือถือในราคาถูก อย่าลืมนึกถึงร้านจอห์นชาวไร่นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jshow ฮะสำหรับในคลิปนี้นะครับ ฉันก็จะมาแนะนำเกมใหม่ นั่นก็คือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE จากทางค่าย Bandai Namco Entertainment ซึ่งจะเข้าเซิร์ฟ Global ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android เกม Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE นี้นะครับ จะมาในรูปแบบของ สามดี แบบ หก วี เอส หก ที่ผู้เล่นสามารถสนุกไปกับเนื้อเรื่องที่ผสมผสานกันระหว่างอนิเมะและเกมต่อสู้แบบวางแผนได้ โดยภาคนี้นะครับจะเป็นการนำเอาอนิเมะและภาพยนตร์ทุกๆอย่างเนี่ยมายัดรวมกันไว้ในเกมนี้เกมเดียวเลยนะ ระบบของเกม Gundam U.C. ENGAGE นี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว War Simulation นั่นก็คือการวางแผนจัดทีมที่เราต้องการนั่นเองนะครับ โดยจะเป็นการจัดตำแหน่งของหุ่นในแต่ละตัวเพื่อที่จะนำไปต่อสู้ หุ่นแต่ละตัวนั้นนะครับก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป และหากเราวางถูกตำแหน่งเนี่ยหุ่นในแต่ละตัวก็จะมีประสิทธิภาพที่แข็งแกร่งขึ้น แน่นอนนะครับว่าเกรดของหุ่นยนต์เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ระดับ R จนไปถึงขั้นสูงสุดอย่าง ยู อาร์ เลยนะครับ และหุ่นในแต่ละแบบนั้นนะครับก็จะมีการแพ้ทางชนะทางกันด้วยนะครับ โดยหุ่นแต่ละตัวนั้นนะครับก็จะมี skill และความสามารถพิเศษตามแต่ละสายของหุ่นตัวนั้นๆ บางตัวเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีอย่างรุนแรงทั้งเดี่ยวและหมู่ บางตัวก็จะเป็นการ buff หรือเพิ่มความสามารถต่างๆ นั่นเองนะครับ เอาใจแฟนเกมที่ต้องการความสะดวกสบาย เพราะเกมนี้นะครับจะเป็นแบบอัตโนมัติ เรามีหน้าที่แค่คอยดูว่าสถานการณ์ไหนเนี่ยควรที่จะกด skill ไหนนั่นเองนะครับ สามารถที่จะปล่อย auto ยาวๆได้เลยนะครับ ในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องนะครับ เรียกได้ว่าอลังการงานสร้างจัดๆ ก็จะเป็น story mode นะครับ หรือโหมดเนื้อเรื่องนั่นเองอะเนาะที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยดื่มด่ำไปกับเรื่องราวสงครามในยุค Universal Century จะมีตั้งแต่เนื้อเรื่องที่เหล่าแฟนคลับคุ้นเคยกันอย่างดีนะครับ รวมไปถึงเนื้อเรื่องใหม่ที่เป็น original ของเกม นอกจากนี้นะครับยังมีการทำแอนิเมชันในบางตอนที่ไม่เคยถูกทำเป็นอนิเมะมาก่อน และจะมีการอัปเดตตอนใหม่ๆในทุกๆเดือนด้วยนะครับ มีตั้งแต่แอนิเมชันของ Moon Gundam ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า ทิเบลต้าจากมังงะ The Origin และ ศูนย์ศูนย์แปดเก้า ฝันร้ายแห่งโซโลมอน ที่เป็นตอนของอานาเวลกาโตจากภาค ศูนย์ ศูนย์แปดสาม Stardust Memory ต้องขอบอกเลยว่าแฟนๆ gundam ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะนี่คือเกมที่รวบรวม story อันหลากหลายของซีรีส์ gundam ในยุค ยู ซี ดังนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นตัวละครจาก gundam ที่หลากหลายในช่วงยุคนั้นไม่ว่าจะเป็น Variation Harmony ZZ Gundam Moon Gundam และอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ เตรียมมันกันได้ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ หลังจากที่ฟังเนื้อหาของเกมนี้ไปแล้วนะครับ ฉันก็มีคลิปวิดีโอสั้นๆของเกมนี้มาให้พวกนายดูด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าภาพจะสวยและน่าเล่นขนาดไหนนะครับ ไปดู บ้างฮะสำหรับคลิปวิดีโอของเกม Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ภาพสวยเนาะแล้วก็น่าเล่นด้วยนะครับ เบื้องต้นฉันได้ข่าวมาว่าน่าจะปล่อยให้ดาวน์โหลดล่วงหน้าเนี่ยในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ ก็อย่าลืมดาวน์โหลดเกมเอาไว้ก่อนด้วยล่ะ วันที่ สิบเจ็ด เราก็จะได้ลุยเกมนี้กันไปเลยเนาะไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งโหลดอีกนะครับสำหรับช่วงแนะนำเกมใหม่ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ไป ละ